เป็นไงบ้างบวงสรวงแล้ว
ครับ ก็รู้สึกดีใจแบบเหมือนแสดงความยินดีที่ได้บวงสรวงแล้ว เพราะว่าเราก็ทำงานเหมือนเวิร์กช็อปมาหนึ่งเดือนเต็มมากๆ เยอะมากจริง แล้วก็มีเรื่องบทที่เราได้อ่านกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าบทบทแบบน่าเล่นมาก แล้วก็แบบบทละเอียดมากทั้ง production ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็นักแสดงที่เยอะมากจริง แล้วก็บทที่แบบละเอียดมากดีมาก
นี่จะขายที่ซื้อเลยนะเนี่ย ยิ่งใหญ่มาก
เฮ้ย
โอ้ยแต่ยิ่งจริงๆ
ต้องซื้อแล้วต้องดูใช่ต้องรอดูครับผมบอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ส่งท้ายปีแล้วกันใช่เป็นการเริ่มโปรเจกต์ท้ายปีที่ยิ่งใหญ่มากๆใช่เพราะว่าจากการอ่านบทของพวกเรานี่รู้สึกว่ามันละเอียดมากๆแล้วก็อ่านไปคือแต่ละคนคือแบบเหมือนได้อยู่ไปอยู่ในแบบอยู่ในเหตุการณ์นั้นคือแต่ละคนหูหูหูใช่คือแบบมันมีอะไรที่คาดไม่ถึงเยอะมากๆครับผมแล้วก็นักแสดงของพวกเราก็เยอะเยอะมากๆครับผมแล้วก็เราได้แบบนักแสดงที่
มันดูเรียวมากใช่ไหม รุ่นใหญ่
มีประสบการณ์แบบมีพี่เวียพี่ป๊อกมีพี่นิ้งเนี่ยคือเรียกว่าแบบเรามีนักแสดงที่มีฝีมือแบบมาเล่นกับพวกเราด้วยครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เราได้จะน่าจะได้รับประสบการณ์แน่นอนครับผม
เหนื่อยแน่นอน อ่าฮะเราแบบว่าซ้อมวิ่งหรือยังซ้อมวิ่งแค่ไหนละ
อ๋อผมซ้อม
โอ้ยซ้อมแล้วซ้อมร่างกายซ้อมวิ่งซ้อมล้มเรียบร้อย
ซ้อมล้มนี่คือคนเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้พี่แม็กบอกว่าซ้อมหล่อตอนล้ม
<laughs> เฮ้ยอันนั้นผมไม่ต้องซ้อมครับผมนั้น
เพราะว่า
เพราะเขารออยู่
หล่ออยู่แล้ว <laughs> ฮ่าพี่แม็ก
เออ
ส่วนผมเนี่ยไม่ต้องซ้อมอะไรเลย
เพราะว่าน่ารักอยู่แล้ว
ไม่เพราะแอบซ้อมก่อนไปเวิร์กช็อป
ฮะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นเรียกว่าผมเนี่ยฟิตร่างกายทั้ง
นายบอกว่าไม่ต้องซ้อม
DMD Land ด้วยในช่วงนี้ DMD Land แล้วก็ ZOMVIVOR ด้วย เพราะว่ามันผมคิดว่าแบบโอ๊ยหนักจริงๆใช้ร่างกายเยอะมาก
แล้วเราเป็น เราเป็นซอมบี้หรือว่าเราเป็นอะไร
ไอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไง
อ่าเราโดนกัดไหมเราโดนกัดตรงไหน
นี่มาหลอกถามพวกเราใช่ไหม
อยากโดนกัดจัง
โดนกัดตรงไหนนะ
อยากโดนกัดจังเลย
เออ <laughs> อยากโดนใครกัด
ไม่เอาซอมบี้เอาอย่างอื่น
ฮะ
เดี๋ยว <laughs> ในเรื่องมีแสดงว่าในเรื่องมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่ซอมบี้เหรอเราจะขึ้นเราจะขึ้นอันดับสองในการเป็นหนุ่ม
มดกัดหรือเปล่า
spoil แห่งดูมันดิหรือเปล่า
อุ้ย
ผมไม่เคย spoil ให้พี่ซีคนเดียวก็พอแล้ว
จริงเหรอพี่ซี spoil เยอะเหรอ
เออมีเขามีเบอร์สองอยู่นะ
เฮ้ย
ใครล่ะครับ
เนท
โอ้โหพี่เนท
ใครจะเป็นเบอร์
พี่เนทอ่าอาจจะแบบใกล้เบอร์หนึ่งแล้ว
เบอร์สอง
ใกล้เบอร์ <laughs> แล้วเราสองคนจะแย่งตำแหน่งบ้างไหม
<laughs> ให้เราเราไม่พูด
ไม่มี
เรา spoil กันเรื่องนี้ก่อนเลย
เลย อ่า
เรา spoil เรื่องไข่เจียวก่อน
คือมีเด็กเลยไข่ข้าวไข่เจียว
ครับ คือผมบอกได้เลยว่าน่าได้ประสบการณ์เยอะมากจริงเพราะว่าเราน่าจะถ่ายกันทั้งคืนหรือว่าอะไรไม่รู้ว่าจะเริ่มกองตอนไหนเพราะมันต้องใช้สถานที่มืดด้วยแล้วก็ใช้พลังงานเยอะมากจริงผมว่าอาจจะใช้เยอะมากกว่าพี่เจตอีกด้วยซ้ำ
แสดงว่าเราคืออ่านบทกันมาแบบเตรียมแล้วพร้อมแล้วรู้ทุกอย่างแล้ว
อ่าน
อ่านแล้วรู้แล้ว
ก็คือ ใช่ก็คือบทนี้ผมบอกเลยว่าละเอียดมากๆแล้วก็
เจ็บตัวไหม
ฮะ
ต้องเจ็บตัวไหม
ผมว่ามีเจ็บกันเยอะอยู่นี่จะหลอกถามอะไรอีกหรือเปล่า
บ้าไม่มีใครเขาจะไปหลอกอะไร
มี
ใช่
เนาะ
เจ็บตัวแน่นอนแต่จะเป็นใครก็รอดูรอดูเอา
ไหม
แต่ได้ข่าวว่าใกล้จะเปิดกล้องแล้วเดือนนี้เลย
ครับ
เปิดเดือนนี้เลยครับ
ใช่ครับผม
เอ้ย แล้วเราก็คือไม่ได้ ที่ยวเลยสิ
อ่ายังไม่ถึงเราแล้วเขาเก็บคนอื่นก่อน
<chuckles>
เขาเก็บคนอื่นก่อน
คือเราขอเขาไปทีหลังคือหลังคริสต์มาสเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนเขาจะน่าจะเก็บคนที่เอ่อที่มีซีนที่ไม่ได้เป็นรวม
อะไรนะซีนอะไรนะ
ที่ที่ที่ไม่ได้รวมกันอะไรเงี้ย
อ่า <chuckles>
อะไรเอออะไรเรามาเอออะไรหมายถึงว่าซีนรวมหมายถึงว่ามหาลัยหรือว่านักคนที่เยอะๆอะครับเพราะว่าคิวแต่ละคนอาจจะไม่ได้เขาอาจจะเก็บคนที่แบบเป็นตัว
แสดงว่าคิวเราไม่ไม่ใช่เดือนนี้
ใช่ครับ
ใช่เรียกว่ามันมันอาจจะมีแบบ สองเส้นเรื่องใช่แบบอาจจะแบบ มาอาจจะไม่ได้ถ่ายรวมกันทั้งหมดใช่แล้วสุดท้ายอาจจะมามารวมกันนี้
แล้วว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแน่นอน
พยายามแบบอืออ่ะอืออ่ะพยายามแบบ
อีกนิดเดียว spoil อันดับสามต้องมา
อืม
เพราะว่าปีนี้เรามีไปที่อื่นด้วย
อ่ะ อ่าไปไหนบ้างนะไปไหนบ้าง
ไม่บอกอ่า
ไป ไปสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับ แบบอาจจะไป
งานงานหรือว่าไปเที่ยวกันเองหรือว่าอะไรยัง
คือไปเที่ยวเองด้วยไปพักผ่อนด้วยเอ้ยไปงานด้วย
ไปทำงานด้วยครับผม
ไปพักผ่อนด้วยกันสองคน
สองคน
อ๋อก็คือไปทำงานแล้วก็คือถือโอกาสพักผ่อนด้วยกันเลย
ใช่เพราะไปกันสองคนก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำงาน
น่าดูขิงขิงอ่ะน่าดูแบบไปกันสองคนอะไรเงี้ย
ก็ขอขิงนิดนึงเพราะทั้งปีไม่ค่อยได้ขิงเท่าไหร่เลย
เอออ่ะพี่ให้โอกาสเต็มที่เลยขิงมา
ครับก็เราจะไปบางที่สองคนเพื่อไปเจอทุกคนที่นู่นหรือว่าไปทำงานที่นู่น
ใช่บอกเลยว่า
อันนี้ประกาศได้ยัง
อย่าง
อากาศดีมาก
เออมันเป็นโซนไหนนะ
โซนเอ่อ twenty เอเชียหน่อย
ฮะ
อะไรวะ <laughs> อะไรวะ
<chuckles> ครับผมบอกเลยว่าโซนเอเชียนี่แหละครับ
อ่าแต่ว่าหนาวหนาวเย็นเย็นมีหิมะ
มีไม่มีไม่รู้อันนี้ต้องรอรอไปดูครับผม
ผมว่าอาจจะจอร์เจียก็ได้นะฮะ
ฮะ
ฮะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เอเชียใช่
จอร์เจียไม่ใช่เอเชีย
ไปเมื่อไหร่นะคะ
เออในเดือนนี้แหละครับผมว่า
แล้วคริสต์มาสเราจะได้เจอ ติวเตอร์ยิมไหม
อาจจะเจอติวเตอร์หรือว่าอาจจะไม่เจอผมก็ได้ผมเสียใจ
คริสต์มาสไม่ใช่ปีใหม่
ก็คิดมั่น
แล้วฉันรู้แล้ว
คริสต์มาสคือวันที่ยี่สิบห้า
เออคริสต์มาสคือวันที่ยี่สิบห้า
ผมอาจจะไม่อยู่ก็ได้
เออต้องให้ง้อเหรอคือทำท่านี้คือจะให้เขาง้อให้อยู่ด้วยกัน
ไม่เราไม่อยู่ เราอาจจะไปที่อื่นก็ได้ จริงๆ
เออ
ยี่สิบห้าเราดูตารางแล้ว หรือเปล่า
ก็งานงานยังเข้าได้นะครับผมที่ยี่สิบห้ายังว่างนะครับเข้ามากันเยอะๆเลยจ้างได้นะครับผม <chuckles>
ใช่ครับส่วนสามสิบเอ็ดก็ยังเหลือผมนะฮะยังไงก็คุณติวเตอร์เขามีไป คอนเสิร์ตแล้ว
เฮ้ย
ส่วนเราอะจ้างผมไปจุดพลุให้ก็ได้
ประกาศหรือยังประกาศหรือยัง
ยัง
ยังยัง
คอนเสิร์ตของติวเตอร์
<chuckles>
มีมีมี
ยังอันนี้ รอรอดูเขาว่าจะเป็นงานอะไรครับผม
ก็คือมีแหละแต่ว่ายังไม่บอกว่าที่ไหนกับใครอย่างไร
อย่า
ใช่
ยี่ห้าว่างอยู่อยากจะไปเอ่อ
ใช่
Merry Christmas ด้วยกัน
อาจจะต้นคริสต์มาสที่ไหนสักที่หนึ่งแหละครับ ถ้าเกิดไม่มีงานนะ
ถ้ามีงานล่ะ
เอาจริง
ถ้ามีงานก็ดีเลย
ก็ก็ดี <chuckles> ก็ดีครับถ้ามีงานก็ดี
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เขาน์ดาวน์ด้วยกันหรอ
เอออาจจะไม่ได้เขาน์ดาวน์ด้วยกันหรือเปล่านะ
แต่อยากไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันไหม
จริงอยากมากแต่ว่าแบบอาจจะเลยเขาน์ดาวน์ก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบเอออยู่ที่งานอยู่อะไรอย่างงี้
อยากไป
แสดงว่าเขาเขาหลี
แล้วก็ไปให้กำลังใจที่งานเลย
แสดงว่าเขาหลีกการ
งั้นขอแบ่งแบ่งเงินหน่อยได้ไหม
อุ๊ย
เขาหลี
<laughs>
คือ
เขาอ่าอ่า
คือเขาเนี่ยก็มีคือเขามีงานของเขาอะไรอย่างงี้สามสิบเอ็ดส่วนเราเดี๋ยวอาจจะไปนั่งกินข้าวชิลๆอะไรอย่างงี้
ทำไมต้องไปเชียร์เหรอไม่ต้องไปเชียร์ไปให้กำลังใจเขาเหรอ
เออ
ไม่เชียร์เดี๋ยวเผื่อแบบงานอื่นเข้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปงานอื่น ถ้าตอบตอนนี้ว่าไปเชียร์เดี๋ยวแบบเราไปฟรีไง
เออ
งั้นเราไม่ได้ไปงานอื่น
อ่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวแบบอาจจะวางแผนแบบไปเที่ยวอะไรนั่นนี่ด้วยกันนะครับผม
แผน อ่าแต่ว่ามีแผนไปเที่ยวด้วยกันอยู่แล้ว หลังจากที่ไปทำงานด้วยกันมา ก็เลยแสดงว่าคือเรื่องเนี้ย เดือนเนี้ยที่เขาเปิดกล้องกันไม่มีเราแน่ๆเพราะเราเตรียมแผนไปเที่ยวกับทำงานอยู่
อ่าอันนี้อันนี้
ตอนแรกผมเช็คแล้วผมเช็คแล้วผมเช็คแล้วจริงๆเพราะตอนแรกมีชื่อผมมีชื่อผมกับพวกเราแล้วผมก็ให้ทีมงานไปเช็คว่ามีจริงหรือเปล่าผมจะได้เตรียมตัว
เออ
เพราะว่าเวลาผมทำงานผมต้องใช้เวลาการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าทั้งสภาพจิตใจการทำงานร่างกายต่างๆมัน
คนไทยไปเรื่อยไหม
เอาจริงๆ แล้วจริงๆคือเวลาทำงานเนี่ยเราต้องเตรียมทั้งสภาพจิตใจร่างกายต่างๆเพราะเราอาจจะทำหลายอย่างอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องเตรียมอาจจะ firm ร่างกายมีวันที่ออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อให้ผลลัพธ์ที่
เต็มที่
ไปเต็มที่ร่างกายเลยได้ fresh
อ่ะแล้วเตอร์ล่ะ ต้องเตรียมแค่ไหน
อ่าจริงๆก็ หลักๆก็คือเตรียมร่างกายเพราะว่าเรื่องนี้เราใช้ร่างกายแบบหนักมากๆแบบไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการหนีแล้วก็แบบสภาพจิตใจด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะลึกลึกมากขึ้นมากกว่าแบบซีรีส์ที่เราเคยเล่นมาครับผม
อ่าเพราะว่ามันมีถ่ายดึกถ่ายกลางคืนอะไรพวกนี้ด้วยไหม
ใช
ใช่มี่ถ่ายกลางคืนแน่ๆครับยัน
ครับผม
แต่เราก็เริ่มชินแล้ว
เช้า เอาไม่ชินผมนอนเร็วครับนอนเร็วช่วงนี้ผมออกกำลังกายแล้วผมนอนเร็ว
จริง
อ่าเรียกว่าฟิตก็ยังฟิตอยู่
เพิ่งเริ่มฟิตเพราะว่าเดี๋ยวต้องซ้อมดีมดีแลนด์
เออ
ใช่จริงๆช่วงนี้เราก็แบบเหมือนเราได้ซ้อม ดี เอ็ม ดี Land ไปด้วยใช่เราแบบมันก็เป็นการแบบ firm firm ร่างกายไปด้วยครับผมแล้วก็เราก็เวิร์กช็อปที่เน้นไปทางแบบการ movement ครับผม
อ่าโอเคฝากเลยอะค่ะฝากให้ทุกคนรอดูเรื่องนี้ฝากงานของเราฝาก fan meet ฝากอะไรที่ spoil ได้ฝาก
ครับเนี่ยต้องฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะครับ on air ทุกวันศุกร์นะครับเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับและสามารถดูย้อนหลังได้ที่ Mandee Channel นะครับห้าทุ่มสิบห้าเหมือนกันนะฮะแล้วดู uncut ได้ที่ ไอ ซี อี นะครับห้าทุ่มสิบห้าเหมือนกันครับสำหรับใครที่อยากดูย้อนหลังนะฮะก็ไปดูที่ในช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับที่สำคัญนะครับฝาก ZOMVIVOR ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่แบบเราเราตั้งใจกันทำทำกันมากๆนะครับผมก็ยกทัพจากดูมันดีมาแบบกว่าแบบสิบกว่าคนเลยแล้วก็มีแบบนักแสดงแบบมากประสบการณ์มาร่วมแสดงด้วยแบบเยอะมากๆครับผมก็อยากยังไงก็ฝากติดตาม ZOMVIVOR ของพวกเราด้วยนะครับ
ส่วนอีกอย่างนึงนะครับผมว่าปีหน้าเนี่ยค่อนข้างเต็มที่และหนักมากสำหรับพวกเราเองก็ต้องขอชาวเอ่อขอกำลังใจชาวแฟนๆและทีมงานทุกๆคนส่งให้ถึงพวกเรานะเพราะปีหน้าเนี่ยมีทั้งเอ่อ DMD Land ที่ในประเทศและต่างประเทศแล้วก็มี ZOMVIVOR อีกคิดว่าน่าจะค่อนข้างหนักพอสมควรเนี่ยก็ต้องขอกำลังใจจากแฟนๆเยอะๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มีซีรีส์เกาหลีอีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งแบบอาจจะแบบเดินทางไปถ่ายทำในปีหน้าครับผม
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากกินไอติม ฝากสวัสดีปีใหม่ ฝากสวัสดีปีใหม่
ของพี่เน
น้องบอกว่าหมายถึงว่า ยิ้มก่อนนะ ฝากสวัสดีปีใหม่
ครับ
ได้กินเลย
มาห้าสี่สามสวัสดีปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปีนี้เนี่ยอะไรที่อยู่ผ่านปีที่แล้วเนี่ยให้ทิ้งทิ้งไปให้เราพักผ่อนบ้างเราทำงานมันเหนื่อยมากแล้วเขาใช้งานเราเยอะแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนสำหรับสิ้นปีนะครับเพื่อแบบไปกินข้าวกับครอบครัวหรือคนที่เรารักนะครับเพื่อแบบ enjoy หรือว่าปล่อยสบายบ้างเราอาจจะทำงานมา สิบเอ็ด เดือนเกือบเกือบสิบสอง เดือนอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยหาเวลาพักผ่อนบ้างเพราะเราทำงานมาเหนื่อยแล้วทั้งปีให้ร่างกายได้จิตใจได้พักผ่อนบ้างแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาสู้กับโปรเจกต์ใหม่ๆของแต่ละคนหรือว่าในในแผนของแต่ละคนนะขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
ใช่แล้วครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเวลาปีใหม่นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับพวกเราก็มีของขวัญให้ทุกคนด้วยก็คือแบบไม่ว่าจะเป็น Dream D Land สองไม่ว่าจะเป็นแบบ ZOMVIVOR แล้วก็มีซีรีส์เกาหลีของพวกเราด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตในช่วงปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับผม
ครับท้ายนี้ผมอยากฝากข้าวไข่เจียวให้กับทุกคนเพื่อจะเอาไม่ได้
ก็เป็นเจ้าของ
เอาของพี่
อ่า
ยังไงก็ฝากผลงานของเราสองคนด้วยนะครับติวเตอร์ยิมครับ
ครับ Happy New Year ครับ
วันนี้เราเข้านะนั่งบน ไม่ใช่เรื่องนี้นะ วน